พากันมารับน้องกะอัน ซ้ำมันมาเล่นหิมะอยู่อั่นในโรงเรียนล่ะค่ะ มามาเร็วๆลูกมาเร็วๆไหนเดี๋ยวสกปรกชุดมันก็พาหิมะเข้าบ้านก็เปียกอีกอย่าทิ้งไว้ข้างถนนอย่างนั้น เอาเร็วๆ เพชรไปเปิดประตูให้มาไปลูกไป มาดูมาดูเฮียปั๊บเราก่อนนะคะ ปั๊บครับไหนยิ้มหล่อๆให้ดูหน่อยสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮ่า อะไร ฮะ
Kom, den här finns från tio,
เออ โอเค
nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, noll. Det där var först.
อ่ะอ่าให้พี่ภูมิออกมาก่อนอย่าแกล้งกัน
Vänta, jag kan klara den.
อ๋อ
Tre.
อันนี้ น้ำ ภูมิมาทางนี้ลูก มา ไป
Mm.
อืมนั่งเพชรสี่ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูกไปแล้วแล้วอีกห้านาทีบ้าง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 สิบเบิ้งเพชรเพชรขวางแม่เข็นไม่ได้
Jag är jättetrött.
ถ้าก็เดินนำหน้าแม่ไปก่อนไป
Jag är trött, jag kan inte sova.
อย่ามาโซว่ากลางถนนสิเอารถมาแล้วเร็วๆข้ามมา
Mm.
มืดแล้วเด้ค่ะ หาโมงละอัน เพชรเพชรเพชรรีบขึ้นไปเร็วๆเดี๋ยวรถมาข้างๆไม่ต้องมาเดินข้ามมามาขึ้นไปไวๆ เพชรเอ้ย ไม่ต้องเกาะเดินไปกับพี่ภูมินะลูก เพชรทำให้แม่เข็นลำบากถ้าเพชรมาเกาะอย่างเงี้ย เออเดินไปกับพี่ภูมินน อัน ฮับปุ๊บปั๊บเกือบหาโมงเกือบหาโมงแรงค่ะโอ้ แต่ว่าบอกครู่ไว้แล้วอันบอกครู่ไว้แล้วค่ะเมื่อเช้านี้ว่าอัน มาหับสาย เพราะว่าต้องไปหับอันเพราะว่าแม่ปู่เลิกเรียนสี่โมงเนี่ยเพื่อสิย่างไปหับอ้ายสองคนอีกเพื่อสิย่างกันกลับมาอีก อัน หมดโรงเรียน เหลือเด็กน้อยอยู่สองคนเฮียปรับกับเด็กน้อยผู้หญิงอีกคนหนึ่ง <laughs> แต่ละตน <laughs> ถามแม่ไปฮับ <laughs> แต่ว่าอัน อยู่นี่อัน มันปิดหกโมงแลงเนาะค่ะเปิดหกโมงเช้าปิดหกโมงแลงอันการ เพราะว่าผู้ปกครองบางคนอันผู้ปกครองบางคนเขาการ
Låt inte så.
ผู้ปกครองบางคนเขาการ เลิกงานสายจังซี่นะคะก็มารับสายก็มีเวลาได้
Alltså låt inte!
สมัครเขาเต็มที่เขาก็มารับห้าโมงครึ่งค่ะสายสุด อย่าพาข้ามทางม้าลายนะจ๊ะ
Nej.
อ่ะ ไปลูกไป
B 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 B
เอ้ย
B B O
โอ้พูดน่ะเพิ่นเหียนโอ้เอียงละพ่อ
Ja, B
เออ
Ja,
เห็นแต่หัว
B.
เพชรเพชรเวลาที่เดินเพชรเอ้ยเพชรเวลาที่เดินอยู่ไม่ไม่ไม่ทำอย่างนี้ลูกมันทำให้ มันอันตราย อันเขาแห้งม่าน ไถถนนออกอันมาเกตถนนออกมาไถออก มันแห้งมืนเห็นบ่ค่ะน้ำแข็ง พื้นพื้นมืนแล้วก็บ่ทันได้เอากรวดมาโรยน้ำ มืน เฮ้ย ใกล้ถึงบ้านแล้วลูก แป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย มืดคักมืดแน่ ป่านสองทุ่มมาเลย โอ้ยแม่เหนื่อยจัง อ้วน อ้วนเอ้ย เออ เออเออเพชรช่วยเข็นหน่อยลูก ไอ้เพชรซอยเข็น อีกนิดนึงก็ถึงบ้านแล้วลูก ฮอดละบ้านแม่ปู่ งูปู่กับลูกปู่ <laughs> เออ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 เพชร เออไอไอจมเหรอทีนี้ไอไงไอจมบอกว่าเธอสามารถอันเป็นอันคล้ายๆกับว่าเธอ สามารถนั่นพี่อันน้องในหน้าสิเด้ เธอสิขาน้องบอก ไอ้พุ่ม ทำนี้ไอ้เพชร เพชรอย่าปล่อยมือ ไปไป เอาเร็วๆ ถึงบ้านละ พุ่มเปิดประตูไว้ให้มาม่าก่อนลูก อ่ามาม่าโพส ถึงฮอดบ้านละค่ะพาลูกขึ้นบ้านก่อนเด้อค่ะ